หนึ่งเดียวคนนี้ อูฟกันตินัน นักกีฬาระบำใต้น้ำชายคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทย หนึ่งเดียวคนนี้กันตินันอดิศัยสิริบุตร อูฟ นักกีฬาระบำใต้น้ำชายคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทย ทำเอาแฟนกีฬาชาวไทยรู้สึกแปลกตาขณะรับชมการแข่งขันระบำใต้น้ำในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ณ นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนเนื่องจากปกติแล้วจะเห็นแต่นักกีฬาหญิงล้วนที่ลงแข่งแต่ครั้งนี้มีนักกีฬาชายหนึ่งเดียวรวมอยู่ในทีมด้วย สำหรับนักกีฬาระบำใต้น้ำชายคนนี้คือกันตินันอดิศัยสิริบุตร อูฟเป็นหนุ่มน้อยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเกิดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตรามคำแหง ฝ่ายมัธยม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาระบำใต้น้ำชายคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทยและเป็นนักกีฬาที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีระดับโลกคนแรกและผ่านเข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันระบำใต้น้ำชิงแชมป์โลกประเภทคู่ผสม มิกดูเอตที่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สำหรับเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง เขาคือนักกีฬาชายหนึ่งเดียวในทัพระบำใต้น้ำสาวทีมชาติไทยประเภท Acrobatic Routine โดยทีมไทยจบที่อันดับ เจ็ด ซึ่งประเภทนี้มีแค่ไทยกับจีนที่ส่งนักกีฬาชายร่วมทีมแข่งขันด้วยซึ่งงอนับเป็นครั้งแรกในเอเชียนเกมที่ให้นักกีฬาชายร่วมทีมและการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสก็จะเป็นครั้งแรกที่ให้นักกีฬาชายร่วมด้วยแต่จำกัดทีมละไม่เกินสอง คน